ต่อมา input output นะคะ คำสั่งแรกก่อนที่ใช้บ่อยที่สุดก็คือคำสั่ง print นะคะเป็นการ แสดง output นะคะเอาที่ output ก่อนนะคะ แสดง output นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ เดี๋ยวนะตรงนี้ขอให้เป็น markdown นะคะ เป็นคำสั่ง print นะคะคำสั่ง print นะคะเพื่อจะแสดงผลออกนะคะจะแสดงผลออกทางหน้าจอนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะพิมพ์ตามอาจารย์ไปเลยนะคะเราจะตั้งตัวแปรนะคะชื่อว่า name ตัวแปรชื่อว่า name นะคะลูกก็ตั้งชื่อลูกไปเลยค่ะ นะคะ ตัวเองชื่ออะไรก็ตั้งชื่อไปได้เลยนะคะแล้วก็ต่อมาได้เลยอีกตัวแปรหนึ่งชื่อว่า verb นะคะแล้วก็ให้เป็น is นะคะแล้วก็อีกตัวแปรหนึ่งเป็นตัวแปร age นะคะให้เป็น integer อายุนะคะ13อย่างนี้นะคะกดรันผลค่ะ Shift Enter นะคะแล้วก็มาใช้คำสั่ง print ค่ะจะดูคำสั่ง print นะคะมันจะเขียนได้อย่างนี้นะคะอ่ะ print นะคะ print ตัวเล็กหมดนะคะแล้วก็ภายในวงเล็บคำสั่งต้องอยู่ภายในวงเล็บนะคะให้ print name verb แล้วก็ age เข้าไปนะคะเพราะนั้นแล้วก็ name นะคะ comma นะคะ verb นะคะ ชื่อตัวแปรนะคะแล้วก็ age นะคะ ก็จะได้ผลอย่างนี้นะคะทีนี้นะคะทีนี้จะพิมพ์อีกพิมพ์ต่างกันได้ไหม โทษทีพิมพ์ต่างกันได้ไหมเช่น พิมพ์อย่างนี้แล้ววรรคอย่างนี้ นะคะอย่างนี้ได้ไหมนะคะไม่มีผลนะคะไม่ส่งผลนะคะทุกอย่างเหมือนกันนะคะอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ทุกอย่างเหมือนกันแต่ปกติก็ที่ถูกที่สวยงามนะคะที่สวยงามก็คือ วรรคสักนิดหนึ่งอย่างนี้นะคะ beautify มันหน่อยนะคะก็ได้อย่างนี้นะคะทีนี้ลอง print นะคะลูกลอง print นะคะ print นะคะข้อความว่าผลรวมของ4บวก1คือนะคะและเราก็ต่อมานะคะใส่ค่า4บวก1เข้าไปนะคะก็จะเป็น print นะคะ เวลาเขียนตรงนี้ก็เขียนข้อความไปได้เลยนะคะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ผลรวมของ 4 บวก 10 นะคะ คืออย่างนี้นะคะแล้วเราก็คอมมาคอมมานะคะ แล้วก็เอา 4 มาบวก 10 ก็คือเป็น math operator ตรงนี้ได้เลยนะคะ การวรรคนะคะ การใช้คอมมาเนี่ยมันจะทิ้ง space เอาไว้ให้เราหนึ่งเคาะเสมอ นะคะนะซึ่งเดี๋ยวจะมาดูว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ไหมนะคะอ่ะตรงนี้ก่อนนะคะ run ผล นะคะ ก็จะตอบมาเนี่ยเราเขียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะต่อมานะคะ ตรงนี้ทันไหมคะ นี่คือการใช้ปริ้นนะคะ ใช้บ่อยมากนะคะ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องรู้จักนะคะในการแสดงผลออก output ก็คือการใช้เขาเรียกว่า escape code นะคะหรือ escape character นะคะ escape character เช่นอะไรบ้าง เช่นการใช้แท็บ การขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ การใส่ quote double quote อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเขียนเอาไว้นะคะว่า เป็น markdown นะคะโน้ตเอาไว้นะคะทำโน้ตไว้ว่าเรื่องเกี่ยวกับescape character นะคะนะ escape character นะคะ โอเคนะคะซึ่ง escape character เนี่ยนะคะมันก็จะมีตัวนี้พิมพ์ตามอาจารย์ก่อนนะคะ มีเขาเรียกว่า backslash นะคะ backslash นะคะให้เขียน backslash ตามอาจารย์อย่างนี้ไปก่อนนะคะ back ก็คือ n ข้างหลังใช่ไหมฮะ backslash 2ทีนะแล้วก็ ตัว n นะคะแล้วก็ ตัว อันนี้ใช่ไหม single quote แล้วก็ double quote นะคะ อ่ะ รันผลดูนะ อันนี้คืออาจารย์ต้องการจะให้ลูกเห็นว่า escape character เช่น การใช้แท็บเราก็จะใช้เป็นตัว backslash แล้วก็ t นะคะ ถ้าจะขึ้นบรรทัดใหม่เราก็จะใช้ backslash แล้วก็ n ถ้าจะแสดงตัวให้แสดงเนาะถ้าแสดงตัว single quote ก็จะใช้อย่างนี้ double quote ก็จะต้องใช้อย่างนี้ คือ escape code เนี่ยมันจะต้องมีตัว backslash มาอยู่ข้างหน้าเสมอนะคะอ่ะทีนี้ลองมาปริ้นดูนะคะ มาปริ้นผลดูนะคะ เช่นอาจารย์ต้องการจะปริ้นนะคะ ชื่อกับนามสกุลก็ได้แยกกันนะคะ จะทำอย่างไรนะคะ โดยแยกกันโดยใช้แท็บ แยกกันโดยใช้แท็บไม่ใช่แยกกันโดยใช้ช่องเคาะหนึ่งเคาะไม่ใช่นะคะอ่ะทีนี้ลูกก็ตั้งเลยนะคะ พิมพ์ชื่อตัวเองเข้าไปค่ะ ชื่อนี้ชื่อจันทวันนะคะ แล้วก็อาจารย์ต้องการจะ วรรคเป็นแท็บนะคะ ใส่แท็บเข้าไประหว่างคำว่าแจนกับตะวันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใช้ backslash t ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะคะ เป็น escape character นะคะ ไม่ใช่ใส่2ครั้งนะคะ ใส่ครั้งเดียวนะคะ แต่เมื่อกี้มันเป็น markdown นะคะ เวลาเขียน markdown เนี่ยจะต้องเขียนอย่างนี้ เพราะอาจารย์ต้องการให้ลูกเห็นภาพคือมันมี backslash อยู่นะคะมันก็เลยแสดงผลได้อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเวลาเขียนโค้ดใน Python นะคะ ลูกก็จะใส่ backslash แค่อันเดียวนะคะ เพราะนั้นรันผลเราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นช่วงแท็บ นี่คือ backslash t นะคะอย่างนี้นะคะ ทีนี้ ถ้าหากว่า เราต่อมาเราต้องการโชว์เหมือนกับโชว์ double quote นะคะจะทำยังไงโชว์ double quote นะคะ print นะคะโชว์ double quote ว่านะคะ ก็ไปก่อนนะ I am จันทวันนะคะแต่ทีนี้ตรงในตรงเนี้ยค่ะนะคะ ตรงชื่อเนี่ยนะ เห็นไหมเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมนะคะ มัน มีอะไรผิดปกติอยู่ตรงนี้ อันนี้ลูกดูยากหน่อยเนาะเอาเป็นเดี๋ยวนะ เอาเป็นอย่างนี้นะ สมมุติอาจารย์ตั้งตัวแปรว่า txt เท่ากับ นะคะ I am จันทวันอย่างนี้นะ แล้วอาจารย์ต้องการที่จะใส่ quote นี่จะใส่จุดไปทีนึงนะอาจารย์ต้องการจะใส่ quote ว่าจันทวันอย่างเงี้ย เนี้ยอาจารย์จะใส่อย่างเงี้ย เนี่ยลูกก็จะเห็นว่ามันไม่ได้นะคะนี่เรารันผลดูมันจะ error เห็นไหมคะ มันจะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมี quote ซ้อน quote อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ทีนี้เราต้องทำยังไงนะคะเราก็ต้องมาแก้นะคะ อันนี้ copy มาจะได้รู้ว่าผิดนะคะ มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องแก้มันก็คือเราต้องใส่ backslash escape เข้าไปก่อน escape มันซะ escape มันซะ อย่างนี้นะลูกนะ พอเรารันผล นะคะแล้วเราเรียกค่าดูนะคะ เรียกค่าดูเห็นไหมคะ มันจะมี double quote อยู่ตรงนี้ให้นี่แหละนะคะ เนี่ยค่ะ คือการทำescape character นะคะโดยปกติก็จะมี slash t slash n อะไรพวกนี้นะคะ ยกตัวอย่างอีกอันนึงนะ อีกอันเดียวนะคะ สมมุติอาจารย์ต้องการพิมพ์คำว่า hello world ใช่ไหมปกติเราก็พิมพ์ปกติอย่างนี้ใช่ไหมฮะ พิมพ์ ลูกพิมพ์ตามนะคะ hello world อย่างนี้นะคะ นะเพราะถ้าเรากด shift enter ผลมันก็ได้อย่างเงี้ยบรรทัดเดียวกันแล้วก็ได้ตามนี้เลยถูกไหมฮะก็คือมันจะวรรคให้1เคาะใช่ไหมฮะนี่ก็คือ1เคาะอยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้ถ้าเปลี่ยนจาก1เคาะนะคะอาจารย์ต้องการให้ hello บรรทัดหนึ่ง world บรรทัดหนึ่งนะคะเพราะนั้น อาจารย์จะต้องทำการ ใส่ slash n เข้าไปตรงนี้นะคะใส่ slash n เข้าไป นะคะตรงนี้ นะคะ ลองดูผลนะคะ นี่อย่างนี้ นะคะ หรือนะคะหรือจะเขียนอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นอย่างนี้ hello แล้วก็วรรค นะคะแล้วก็ backslash n นะคะ แล้วก็ comma นี่แหละนะคะแล้วก็ world นะคะ เห็นไหมคะอันนี้ความต่างมันคืออะไรทุกครั้งที่เรามีคอมมาเนี่ยนะคะมันจะเป็นการเคาะทิ้งหนึ่งเคาะมันจะมีเคาะว่างอยู่ตรงนี้นี่ซ่อนอยู่นะฮะมันจะ มีเคาะอยู่หนึ่งเคาะทุกครั้งหลังข้อความก่อนที่จะขึ้นบรรทัดข้อความใหม่นะคะมันจะแสดงเคาะทิ้งไว้หนึ่งครั้งด้วยนะคะอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้ escape code นะคะ ต่อมา ตรงนี้มีคำถามไหมคะ ไม่มีนะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของ separator กับ end นะคะแล้วก็จบแล้วนะคะนะ separator คือเครื่องหมายคั่นระหว่างข้อความนะคะเครื่องหมายคั่นนะคะซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราใส่มันจะ default มันนะคะใน Python ก็คือการ เคาะหนึ่งครั้งนะคะหรือ space หนึ่งครั้งใช่ไหมคะทีนี้เราต้องการจะเปลี่ยนมันนะคะเป็นเครื่องหมายคั่นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เขียนโน้ตเอาไว้ก่อนเป็น markdown นะคะว่า เครื่องหมายคั่นนะคะระหว่างข้อความ นะคะที่ ยาวเกินระหว่างข้อความเนาะภาษาอังกฤษนะคะรู้ไว้ด้วยนะคะเรียกว่า separator นะคะ separator อย่างนี้นะคะ separator นะคะคั่นระหว่างข้อความเพราะนั้นมันจะย่อว่า sep นะคะมันเป็น option ในคำสั่ง print นะคะเพราะนั้นเราจะ เมื่อกี้เดี๋ยวนะย้อนขึ้นไปนะย้อนขึ้นไปข้างบนนะคะไปก๊อปมาก่อนก็ได้นะมันจะได้ เห็นง่ายๆตรงนี้เนาะอาจารย์ตั้งตัวแปรตามนี้นะคะ มี name มี verb มี age เป็นตัวแปรนะคะ ทีนี้อาจารย์สั่ง print นะคะ print 3 ตัวนี้ออกมาตามปกติก่อนมันก็จะเป็น name verb age อย่างนี้ใช่ไหมคะนะทีนี้ ก๊อปเลยนะคะก๊อปมานะคะแล้วก็มาแปะนะคะ ต่อจาก age เนี่ยค่ะให้ใส่ option ว่า sep เท่ากับ นะคะ สมมุติอาจารย์จะใส่ dash นะคะ อย่างนี้นะคะ เพราะนั้น option นะคะ คือ separator นะคะ ก็คือย่อเป็น sep นะคะ เท่ากับนะคะแล้วก็ enter ไป เราก็จะได้ผลอย่างนี้ก็คือแทน space หนึ่งครั้งที่เป็น default นะคะ เปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ไหม ได้นะคะ ก็ลองเปลี่ยนเลยนะคะ copy มานะคะ อย่าไปลบมันลูกจะได้ไม่ลืมนะคะ เป็น colon ก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมคะนะ ทีนี้แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ เป็น escape code ได้ไหม นะคะก็คือ backslash n นะคะ เราก็จะได้เป็นแต่ละบรรทัดเลยเห็นไหมคะนะ นี่ก็คือการใช้ escape code ใน sep นะคะ สุดท้ายค่ะ เรื่องสุดท้ายเดี๋ยวจะปล่อยแล้วนะคะ อ๋อไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรื่องสุดท้ายของ print แล้วก็ต่อด้วย input อีกนิดนึงนะคะ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการใช้สัญลักษณ์end option ไม่ใช่สัญลักษณ์ option end นะคะoption end นะคะ ซึ่งปกติเวลาเราสั่งคำสั่ง print default ของ end นะคะ หรือสิ้นสุดบรรทัดนะคะ มันจะเป็นขึ้นบรรทัดใหม่ก็คือ backslash n นั่นคือ default นะคะเช่นนะคะ เราก๊อปอย่างนี้มาเลยนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนตรงนี้นะคะ option จะเขียนว่า end นะคะ แล้วก็เท่ากับ นะคะ เราใส่จุดเข้าไปนะคะ ใส่จุดเข้าไปนะคะดูผลนะคะ เราก็จะได้ full stop นะคะ หลังจาก age เลยนะคะเนี่ยนะคะ นี่คือผลจากการใช้ end นะคะทีนี้ แล้วถ้า end เป็นปกตินะคะ end นะคะ end นะ end นะคะ ปกติมันจะขึ้นบรรทัดใหม่ ถ้าเราจะให้ขึ้นบรรทัดใหม่ หลาย ๆ ครั้ง อย่างนี้นะคะ เราก็ใส่ยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ backslash n หลาย ๆ ครั้งนะคะ นี่เป็นการแสดงการใช้ end นะคะ ว่ามันสิ้นสุดบรรทัดด้วยอะไร เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ กด Shift Enter นะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้จะขึ้นบรรทัดใหม่ยาวๆ ให้ตามปริมาณของ backslash n ที่ใส่เข้าไป นะคะ โอเค เนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้โอเคนะ ใครไม่เข้าใจมีไหม ไม่เข้าใจกดหนึ่งมีไหม ไม่มีนะ อ่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ ตั้งให้เป็น Markdown นะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น เรื่องของ input นะคะ input นะเป็นการรับค่านะคะจากคีย์บอร์ดนะคะ นะนี่เรื่อง input นะคะรับค่านะคะ มันรับได้รับข้อความก็ได้รับ integer ก็ได้รับ float ก็ได้นะคะได้นั้นแหละนะคะเอามาดูนะคะตั้งโดยวิธีการทำก็คือตั้งชื่อตัวแปรนะคะสมมุติอาจารย์ต้องการจะรับข้อความ นะคะอาจารย์ใส่คอมเมนต์ไว้ก่อนนะคะว่าอาจารย์ต้องการรับข้อความ อย่างนี้นะคะนะ ทีนี้วิธีการก็คือการตั้งชื่อตัวแปรก่อนจะว่าข้อความนี้อาจารย์ต้องการจะรับชื่ออาจารย์ก็ตั้งตัวแปรว่าชื่อหรือว่า name นะคะ name เท่ากับ นะคะก็ input เลยลูกคำสั่งคือ input นะคะข้างในเนี้ยจะเป็นตัวไปข้อความที่ไปรอรับค่าข้างใน input คือข้อความที่ไปรอรับค่านะคะก็คือ what is your name อย่างเงี้ยเราจะตั้งอะไรก็ได้นะคะwhat is your name นะคะอย่างนี้นะคะนะเคาะสักนิดนึงหนึ่งครั้งนะคะ enter มานะคะเพราะฉะนั้นลูกก็ใส่ชื่อไปนะ นะคะ ลองเรียก name ดูนะคะ name ก็จะถูกเก็บเข้ามานะคะจันทวันจะถูกเก็บเข้ามาในตัวแปร name แล้ว นะคะ ได้ไหมทีนี้ลูกจะลองปริ้นก็ได้เนาะปริ้นนะคะฮัลโหลจันทวัน ก็ต้องเป็นฮัลโหล ถูกไหมคะ ฮัลโหลเนาะแล้วก็คอมมา ตัวแปร name ใช่ไหมคะนะตัวแปร name ไม่ใช่จันทวันนะเพราะว่าคือเราต้องการจะทดสอบใช่ไหมคะเราเก็บค่าไว้แล้วเนาะในตัวแปรนะคะเราก็เรียกตัวแปร name มาได้เลยนะคะทีนี้ฮัลโหลจันทวันลงท้ายด้วย full stop อะคะลงท้ายด้วยจุดนะคะเราก็ใช้ option end เลยนะคะ option end เลยเท่ากับ นะคะแล้วก็จุดลงไปนะคะรันผล shift enter นะคะเห็นไหมมันก็จะได้อย่างนี้อันนี้คือ input นะคะ โอเคตรงนี้เคลียร์เนาะ ได้นะคะ ต่อมานะคะถ้าอาจารย์จะรับค่านะคะรับนะคะ รับค่าที่เป็น สมมุติเป็นจุดทศนิยมนะคะจุดทศนิยม นะคะ นะ ก็จะต้องใช้ อีกฟังก์ชันหนึ่งหรืออีกคำสั่งหนึ่งไปครอบมันก่อนนะคะสมมุติอาจารย์จะรับค่าราคาสินค้านะสักอย่างหนึ่งนะอาจารย์ก็จะ ตั้งชื่อตัวแปรว่า Price นะคะ ราคาเป็น price เนาะเท่ากับ นะคะ ทีนี้ก่อนที่อาจารย์จะใส่ input อย่างเงี้ยถ้า input เฉยๆ คือการรับข้อความนะคะ แต่อาจารย์ต้องการจะรับเป็นจุดทศนิยมนะ อาจารย์จะต้องเราเรียนแล้วนะ อันนี้คือการแปลงค่าเนาะ เราจะใส่ float float ก็คือการรับ ค่าที่มันเป็น ตัวจุดทศนิยมเข้ามานี่แหละนะคะนะก็บังคับอ่ะนะคะว่าเป็น float นะคะแล้วก็ครอบ input เข้าไปนะคะมันก็จะเป็นการที่รับ input เฉพาะที่เป็น float ได้เท่านั้นอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเราเป็น float เฉยๆนั่นคือเราแปลงค่าให้เป็น float นะคะแต่ถ้าพอเราใส่มาครอบอย่างเงี้ยก็คือการรับ input นี้ และรับให้มันเป็น float เท่านั้นนะคะทีนี้นะคะมันก็เช่นเราบอกว่าใส่ price เนาะเอาสั้นๆนะ price อย่างเงี้ย นะคะ enter ไปนะคะเพราะนั้นลูกก็ต้องใส่ อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรียก price ดู นะคะ อย่างนี้นะคะเป็นรับ float นะคะสมมติทีนี้ถ้าเกิดเอานี่ใหม่นะคะเราพิมพ์ข้อความไป นะคะมันจะไม่รับนะคะเพราะเราถูกบังคับมันเราบังคับมันไว้ว่ามันต้องเป็น float นะคะโอเคนะ อีกอันนึงนะคะ ถ้าไม่รับเป็น float เราก็รับเป็น int นะคะเป็น int คือรับเป็นจำนวนเต็มนะคะเช่นรับค่าอายุนะคะเช่นถามว่าอ่ะคุณอายุเท่าไหร่อย่างโจทย์เมื่อตะกี้นี้ใช่ไหมก็จะต้องเป็น age นะอายุใช่ไหมแทนที่อาจารย์จะระบุไปเลยว่า age เท่ากับ5อย่างเมื่อตะกี้ก็จะไม่ระบุอย่างนี้แล้วอาจารย์ให้ ผู้ใช้เนี่ยพิมพ์ค่า age ของตัวเองลงมานะคะให้รอรับค่า age จากผู้ใช้โจทย์เป็นอย่างนี้นะคะให้รอรับค่า age จากผู้ใช้เพราะฉะนั้น วิธีการก็คือต้องครอบ int ก่อน นะคะบังคับมันว่ารับแค่ int นะ int คือ integer นะคะ แล้วก็รับค่ามาจากคีย์บอร์ดก็ input ใช่ไหมคะ นะข้างใน input นะคะก็คือเป็นข้อความที่รอ bling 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 เอาไว้นี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถามว่า what is your age อย่างนี้ นะคะ รันผลนะคะ49 48ใส่เข้าไปนะคะเรียก age นะคะ print age นะคะอย่างนี้